สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำ กรรมจะตามสนองเขาหรือเปล่านะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสาม deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่ง ใน topic ที่ว่า คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำ กรรมจะตามสนองเขาหรือเปล่านะคะ เรามาดูกัน คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำ กรรมจะตามสนองเขาหรือเปล่านะคะ แน่นอนนะ เขาทำอะไรก็จะได้แบบนั้นนะคะ กรรมจะตามสนองเขาแน่นอนนะคะ นะซึ่งนะไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ให้คุณให้อภัยให้กับเขานะเพราะว่าผลกรรมมันจะตามสนองเขาอยู่แล้วนะคะ คุณไม่ต้องไปผูกใจเจ็บกับเขานะเพราะว่ามันก็อาจจะทำให้คุณ ยิ่งรู้สึกไม่ค่อยดีต่อใจคุณนะ ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้อ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะหรือว่าก็จะพูดกับใครก็ไม่ได้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะนะหมดหนทางนะอาจจะต้องไปปรึกษากับคนอื่นด้วยนะคะแล้วมันก็จะยิ่งทำให้เรื่องนี้มันดังไปอีกนะคะดังนั้นก็นะเมื่อรู้แบบนี้แล้วนะก็อาจจะต้อง ให้อภัยเขานะคะ นะสิ่งที่เขาทำกับคุณนะมันสร้างความพังให้กับคุณมากๆนะคะ นะคุณอาจจะเคยไฟกับเขามาแล้วหรือถูกเขากระทำแบบที่เรียกว่าหนักหน่วงนะทำให้คุณยิ่งรู้สึกแย่นะรู้สึกว่าชีวิตนี้แทบจะไม่เหลืออะไรเลยรู้สึกโดดเดี่ยวแบบนั้นนะคะนะเขาอาจจะมาญาติดีมาพูดดีกับคุณนะแล้วอยู่ๆก็มีอะไรที่แฝงเร้นหรือมีสิ่งที่เขาบอกไม่หมดไม่ครบไม่เต็มนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำนะกับสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณนะเมื่อคุณนะรู้แบบนี้มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันนะคะแล้วก็นำพามาซึ่งความจบความเจ็บนะแล้วก็ความ เหนื่อยนะคะความรู้สึกย่ำแย่ท้อแท้ต่อใจ นะจะยังไงก็ตามนะคะไพ่ออกมาบอกคุณว่านะกรรมจะตามสนองเขาแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ในหนทางข้างหน้านะคะ นะก้าวย่างก้าวเดินต่อไปของคุณนะก็จะต้อง ระวัง ในการคบคนให้มากยิ่งขึ้นนะคุณจะต้องรักตัวเองให้มากนะคะนะอาจจะต้องมีการตั้งกำแพงกับคนอื่นบ้างแล้วนะจะเปิดให้ใครต่อใครเข้ามาไม่ได้นะคุณจะต้องมีเกราะป้องกันตัวนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะมีอัธยาศัยไมตรีดีนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีใจที่รักคนอื่นนะคะก็คือมีความรักและปรารถนาดีกับคนอื่นนะอยากที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลมีมิตรไมตรีที่ดีนะแต่นะคุณอาจจะได้ รับคำตอบหรือได้การตอบรับการตอบกลับมา ที่มันแย่นะคะที่มันไม่ได้ดีต่อใจคุณนะดังนั้นไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่า จากนี้ต่อไปนะคุณต้องรักตัวเองให้มากกว่านี้นะคะอย่าไปเห็นแก่คนอื่นให้มากเห็นแก่ตัวเองนี่แหละนะให้มากขึ้นกว่าเก่านะคะนะการที่จะไปช่วยเหลือเกื้อกูลใครนะก็อาจจะต้องดูให้ดีนะคะ นะเอาตัวเองไว้ก่อนนะเพราะว่านะกว่าที่คุณจะไปถึงความสำเร็จมันก็ต้องใช้เวลานานอยู่ให้มันให้มาโฟกัสอยู่กับเรื่องของตัวเองนะคะให้มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่านะตัวคุณก็ไม่ได้จะมีทรัพยากรในตัวเองมากมายเท่าไหร่นักนะก็ไม่ต้องไปห่วงคนอื่นนะคะแต่ละคนก็มีชีวิตของตัวเองไป นะก็ดีกว่าที่จะไป ช่วยเขาแล้วตัวคุณก็ยังย่ำแย่อยู่เลยนะต้องเอาตัวของคุณเองเป็นหลักนะคะ นะในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะจะต้องเข้มแข็งมากกว่านี้นะคะการมีน้ำใจไมตรีเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ต้องไม่มากเกินไปนะจะต้องรู้จักระวังตัวมีการปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนนะที่จะเกิดเรื่องที่มันจะทำให้คุณต้องเจ็บช้ำนะคะนะจะได้ไม่ต้องไปรอให้กรรมมาตามสนองใครต่อใครนะคุณป้องกันระมัดระวังตัวเองก่อนที่จะเกิดเรื่องนั้นมันก็จะดีกว่านะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สอง ใน topic ที่ว่า คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำกรรมจะตามสนองเขาหรือเปล่านะคะ เรามาดูกัน คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำกรรมจะตามสนองเขาหรือเปล่า นะคะ แน่นอนนะ กรรมจะตามสนองเขา เขาทำยังไงเขาก็จะได้แบบนั้นนะคะ ยิ่งเขาทำในสิ่งที่ผิดๆนะคะ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะ ทำในสิ่งที่ นะเกินกว่าที่คนอื่นเขาจะทำนะ หรือคนอื่นเขาไม่ทำกัน นะ เขาก็ยิ่งจะได้รับ กรรมผลกรรมผลแห่งการกระทำของเขานะ ยิ่งทำมากแค่ไหนก็ได้มากแค่นั้นนะ หรือทำร้ายแรงแค่ไหนนะ ผลกรรมที่เกิดขึ้นกับเขาก็ร้ายแรงมากเหมือนกันนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วนะ เขา เป็นคนที่มีความยากๆหน่อยนะ หรือ มาทำให้ชีวิตของคุณยากก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณนะคะ แล้วเขาอาจจะวางอำนาจใส่คุณก็ได้นะ หรือเขาใช้อำนาจนี่แหละนะคะ ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำนะ หรือเขามีการ วางแผนนะที่จะทำยังไงนะ ให้ชีวิตของคุณมีความยากลำบากแบบที่เรียกว่านะ ที่จริงไม่น่าจะเกิดความยากลำบากได้ขนาดนั้นนะ แต่เขาทำนะคะ อันมาจากการวางอำนาจใหญ่โตของเขานะ มันมีผลต่อการก้าวหน้าต่อความก้าวหน้าในชีวิตของคุณแบบคาดไม่ถึงนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาก็ได้นะ อายุของคุณหรือของเขาใครจะอ่อนแก่กว่ากันก็ได้นะ แต่ว่าเขาเป็นผู้ที่ใช้อำนาจ เขาอาจจะเป็นผู้คุมกฎ ผู้ถือกฎ แต่เขาใช้กฎในทางผิดๆนะคะ นะ เขาใช้กฎเกณฑ์กับคุณ ทำให้คุณต้องยากลำบาก ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำ นะ ซึ่งตัวคุณก็อาจจะไม่ยอมนะ หรือ มีการไฟกันมาแล้วก็ได้นะคะ นะ ถึงกับต้องเจ็บช้ำ ยิ่งคุณไม่ยอม เขาก็ยิ่งวางอำนาจมากไปกว่าเก่าอีกนะคะ แบบที่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะไปเจอคนแบบนี้นะ แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว เป็นมาแล้วนะคะ หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นนะคะ นะ ยังไงก็ตามนะ เขาจะต้องได้รับผลกรรมนะ จากสิ่งที่เขากระทำ กรรมที่เขาทำมันจะตามสนองเขาแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ให้คุณใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องไปไฟกับเขาอีกแล้วนะ ไม่ต้องไปขัดแย้งกับเขาอีกแล้วนะคะ นะ ให้ถือว่าที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนนะคะ ถ้าไปยุ่งกับเขาอีก ไปไฟไปขัดแย้งกับเขาอีกนะ มันก็จะนำความทุกข์ความเจ็บช้ำมาสู่คุณอีกเหมือนเดิมนะคะดังนั้นก็ปล่อยให้กรรมทำงานนะ เดี๋ยวกรรมก็จะตามสนองเขาเองนะ ให้คุณปลีกตัวเอง แยกตัวเองออกมาจากเขาซะนะคะ นะ ให้มามุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำการของคุณนะ ถึงแม้ว่าถ้าคุณกับเขานะ มีสัมพันธภาพที่ดีกันมาก่อนก็ตาม แต่เมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะนะ สิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขานะ สิ่งที่คุณรักและปรารถนาดีนะ ทุ่มเทให้กับเขาตลอดระยะเวลาอันยาวนานมานี้นะคะ เขาโดดเดี่ยวคุณนะ หรือว่าทำให้คุณเจ็บช้ำเบื่อหน่ายทุกข์ระทมนะ ก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ ตอนนี้นะ คุณได้รับบทเรียน แต่ต่อไปเขาจะได้รับบทเรียนจากกรรมที่เขาได้ก่อขึ้นนะคะกรรมจะตามสนองเขาแบบที่เหมือนกับว่าเขาทำมากขนาดไหนนะ เขาก็ได้รับหนักขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นตอนนี้คุณก็ ต้องใจเย็นๆนิ่งๆเฉยๆนะถ้าคิดว่ามันไม่ไหวนะคะมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกย่ำแย่ในจิตใจท้อแท้มากๆนะก็อาจจะต้องใช้ธรรมะเข้าข่มนะคะนะอาจจะต้องใช้วิธีการเข้าวัดปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแบบนั้นเลยนะถ้าคุณเป็นคนที่นับถือศาสนาอื่นก็อาจจะใช้วิธีการนั่งสมาธินะทำจิตให้เป็นหนึ่งรวมจิตให้ได้นะให้ลดความฟุ้งซ่านลงนะคะนะมันก็จะช่วยเยียวยาจิตใจของคุณได้นะใจของคุณก็จะมีความอิ่มเต็มพร้อมฟูขึ้นมาอีกนะแต่ก็ต้องนั่งให้ถึงนะชั่วโมงบินต้องถึงนะคะนั่งให้ได้เวลาที่มากพอสมควรนะระยะเวลาก็ต้องมากพอสมควรมันก็ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม ใน topic ที่ว่า คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำกรรมจะตามสนองเขาหรือเปล่านะคะ เรามาดูกัน คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำ กรรมจะตามสนองเขาหรือเปล่า แน่นอนนะคะ กรรมจะตามสนองเขาแน่นอนนะ คนคนนี้นะเขาอาจจะเป็นคู่รักคนรักกับคุณก็ได้นะ นะเขาทำให้คุณต้องเจ็บช้ำเพราะว่าอาจจะ มีคนเข้ามานะคะ หรือมีมือที่สามก็ว่าได้นะคะ หรือเขาอาจจะ มีคนของเขาอยู่แล้วนะ แล้วก็อาจจะมาเริ่มต้นกับคุณนะบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งคนนะก็จะกลายเป็นเราสามคนนะในเรื่องนี้ คุณเองคุณอาจจะไม่รู้มาก่อนก็ได้นะคะ คุณถึงต้องมาเจ็บช้ำแบบนี้ เมื่อรู้ก็สายเสียแล้วนะคะนะความเจ็บช้ำนะความโกรธแค้นขุ่นเคืองนะความอาฆาตแค้นพยาบาทอยู่ที่ตัวคุณหมดนะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ โลกนี้ไม่มีความสุขเลยนะ นะเขาได้ทำให้คุณเจ็บช้ำมากๆนะคะนะสัมพันธภาพก็ มีกันมาก็ระยะเวลาหนึ่งแล้วนี่แหละนะคะนะเมื่อเขาต้องการคุณเขาก็จะเห็นคุณค่าให้ค่ากับคุณนะคะ แต่ยามใดนะถ้าเขาอยู่กับคนของเขาแล้วนะก็จะนำพาความเจ็บช้ำมาสู่คุณนะซึ่งมันก็ทำให้ตัวคุณนะอาจจะมีความอาฆาตแค้นเกิดขึ้นนะเพราะว่าชีวิตคุณนั้นพังนะคะ พังซะไม่เหลืออะไรเลยนะ ดังนั้นนะคะนะไม่ต้องห่วงนะเพราะว่านะสิ่งที่เขาทำ นะเขาก็จะได้รับกรรมได้รับผลแห่งการกระทำของเขาแน่นอนนะคะนะไพ่ออกมาบอกว่าเขาทำให้คุณพังนะเขาก็จะได้รับความพังเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ถ้าอยากจะออกมาบอกคุณว่า คุณทำดีที่สุดแล้วนะคะไม่ต้องเสียเซลล์นะไม่ต้องเกิดความรู้สึกที่มันแย่ๆใน ในอารมณ์ในใจของคุณนะคะ นะ ตอนนี้นะคะคุณจะต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะแล้วก้าวย่างต่อไปของคุณก็จะต้องรักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะ นะคุณไม่ต้องไป ไฟหรือไปอะไรกับเขานะคะให้คุณไปหาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตนะการรักตัวเองก็จะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตนะคะให้คุณ รีบออกไปซะจากสถานการณ์นี้นะเพราะว่ายิ่งอยู่มันก็ยิ่งนำพาความหัวร้อนใจร้อนมาสู่คุณนะคะสถานการณ์นี้เพราะว่าคุณก็ได้ทำดีที่สุดแล้วนะเป็นที่พักพิงทั้งทางกายทางใจให้กับเขานะคะดูแลเขาเป็นอย่างดีนะแล้วก็คุณก็อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆด้วย นะ มันก็เลยทำให้เขาก็ยิ่งทำกับคุณนะ ดังนั้นนะคะก็จะต้องรักตัวเองนะเห็นนิ่งๆเฉยๆยิ่งมาทำนี่มันไม่แฟร์นะคะ นะคุณจะต้องให้ค่าตัวเองนะในเมื่อเขาไม่ได้เห็นค่าคุณคุณจะต้องรักตัวเองและให้คุณค่าแก่ตัวเองนะบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากพอนะคะมากกว่าที่คนแบบนั้นน่าจะมาทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำได้นะให้คุณให้แสงสว่างให้ทางออกให้กับตัวเองนะให้ดูเลยให้รู้เลยนะคะว่าคุณเป็นคนที่ มีความโดดเด่นนะเป็นคนที่เป็นดาวได้เลยนะคะเป็นดวงดาวในท้องฟ้านะท้องฟ้าจะมืดมนขนาดไหนนะแต่คุณก็ยังสุขสกาวได้อยู่นะเพราะความโดดเด่นความมีคุณค่าของคุณนี่แหละนะคะคุณจะต้องให้ค่ากับตัวเองอย่าไปด้อยค่าตัวเองนะคะนะเขาจะทำยังไงอะไรเดี๋ยวกรรมก็จะตามสนองเขาไปเองนะคะตอนนี้ให้คุณวางเฉยก่อนให้คุณนิ่งก่อนอย่าไปไฟอย่าไปบวกกับเขาอย่าไปหัวร้อนใจร้อนนะคะไม่ได้เกิดผลดีขึ้นกับคุณเลยนะ ให้อยู่ในที่ของคุณนะอยู่ในที่ที่คุณอยู่แล้วรู้สึกสงบนะรู้สึกสบายกายสบายใจให้ไปหาที่แบบนั้นอยู่ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นนะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ นะส่วนตัวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็จะได้รับผลแห่งการกระทำของเขาเองนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ